ค่ะวันนี้จะมาสอนการใช้งานตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นกล้อง Compact Auto นะคะ ช่องใส่ถ่านอยู่ทางด้านข้างนะคะ เขาจะใช้เหรียญเปิดดันขึ้นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ใช้ถ่าน ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะคะ หนึ่งก้อน หาซื้อได้ในเซเว่น ตัวนี้ ตัวนี้เป็นใส่ฟิล์มไปแล้วนะคะ ก็คือใส่ฟิล์มพาดไปตรงๆเลย วางแล้วก็พาดไปตรงๆเลย ปิดฝา เขาก็จะรันไปที่เลขหนึ่งนะคะ ก็คือเข้าแล้ว เราก็เปิดปิดเริ่มการใช้งานได้เลย อ่ะ ถ้าเราอยู่ในโหมด auto แฟลชเขาก็จะ auto นะคะ ถ้าแสงมากพอแฟลชก็จะไม่ติด ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดบังคับเปิดแฟลชนะคะ แล้วก็บังคับปิดแฟลช อ่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น auto โหมดแก้ตาแดง แล้วก็เป็นตั้งเวลาถ่ายเลยนะคะ ตั้งเวลาถ่ายสิบวิ อ่า เป็นแบบนี้ ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นซูมเข้าซูมออกนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นโหมดพาโนรามานะคะ เลื่อนไปเฟรมในช่องมอง เขาจะขอบเป็นเฟรมพาโนรามานะคะ เลื่อนลงก็เป็นเฟรมปกติ ส่วนจอด้านหลังเป็นตั้งวันที่พิมพ์ลงบนแผ่นฟิล์มนะคะ เราก็สามารถปิดได้แบบนี้ก็คือปิดไว้นะคะ เขาจะอยู่ที่มุมภาพ ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็กด select นะคะ แล้วก็เซตตรงพวกนี้เลย ตัวนี้ก็การใช้งานจะมีเท่านี้เลยนะคะ ถ้าปิดก็เลื่อนลงมาอย่างนี้ ถ้าฟิล์มหมดม้วนเขาก็จะกรอกลับให้เองนะคะ ตัวนี้เป็นออโต้ล้วนเลย